ไปมามา ไปไปมามาเพราะว่าโดนห้าม โดนอิงฟ้าห้าม อิงฟ้าตามเก็บไม่ไหว วันนี้เปย์ซ้อมหมุนเปย์ทำไมเขาก็รวย เขาก็รวยเสียก็รวยจบ หล่อเท่ไม่ไหว อย่าพูดไปนะ อย่าพูดไปนะ เข้าใจอะ เมื่อกี้อะไร ถ้าจะขับเร็วขนาดนี้ อ๋อวันนี้วันทำงานด้วยเรียนด้วยใช่ไหมวันนี้วันจันทร์นะตั้งใจ ทำงาน ตั้งใจเรียนนะคะสู้ๆพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ ทำงานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกแล้วนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็คิดซะว่ามันเป็นงานที่เรา เราชอบเรารักเราเลือกสายงานนี้แล้วก็ตั้งใจ เดี๋ยวก็เลือกเอ้ยเดี๋ยวก็เลิกงานแล้วนะคะเลิกงานก็พาตัวเองไปทานอะไร อ่าลิ้นเป็นไรอ่ะ เลิกงานก็พาตัวเองไปทานอะไรอร่อยๆนะคะแล้วก็ ใครที่เรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะเที่ยงก็เที่ยว ไม่ใช่สิเที่ยงก็เล่นไม่ใช่เที่ยวจะเที่ยวยังไงอยู่ในโรงเรียน เที่ยงก็เล่นให้เต็มที่นะคะ ดูหนุ่มดูสาวให้เต็มที่เวลาพักผ่อนแต่ถึงเวลาเรียนก็เรียนอย่าไปโดดเรียนนะคะ ไม่ดี แอบนายมาดูไลฟ์แน่จริงเรียกนายมาดูเลยจบเสียเคลียร์ให้ เดี๋ยวเสียเคลียร์เองโดนไล่ออกมาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่ ทำงานกับพี่จบ จบ ดูแลเองดูแลหมด เดี๋ยววันนี้ลูกน้องเป็นแสน ขนตาหวานมากเอาอะไรมาหวานนะ เท่ขนาดนี้ เข้าใจปะ สันกราม จมูกคิ้วหนวดครบ ใส่หมวกอีกตายวันนี้แฟนคลับตายแล้ว เตรียมกรี๊ดกันให้สะบัด ถึงสนามบิน กรี๊ดกันให้สะบัด วันนี้ มันก็ไม่เท่นะ เข้าใจปะ มันคือลุคคุณหนู ที่หนีมาจากยุโรป จบเซ็กซี่ รองเท้ากุชชี่ เออรองเท้าชาแนล จบแล้ว ช่วยหนูดีเคลียร์กับป๊าป๊ายังเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเคลียร์ให้ ไม่ต้องห่วง หนวดอะ อย่าลืมซื้อสาวๆลาวมาฝากเขาบอกว่าลาวเนี่ยสาวสวยน่ารัก ผู้หญิงน่ารักเยอะมาก อันนี้เรื่องจริงนะ ประเทศลาวเนี่ย คนสวยคนหล่อเยอะมาก เสียก็อยากจะรู้